สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ การงานการเงินของคุณใน 16-31 ตุลา มีคนมาถามเรื่องไม่ได้ทำแยกราศีเหรอทำค่ะ แยกราศีก็มีลองไปดูซิว่ามันของเดือนตุลาหรือเปล่าไปดู เพราะว่าไม่แน่ใจว่าทำของเดือนตุลาหรือยังนะจ๊ะอ่ะไปที่หน้าช่องค่ะ กลับไปที่หน้าช่องแล้วก็จะเจอคลิปมากมายก่ายกอง อยากดูประเภทไหนก็เลือกดูเอาตามใจชอบเลยนะจ๊ะ <laughs> มากันที่ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ เรามาดูกันซิว่างานเงินและก็ชีวิตโดยรวมๆของคุณในเดือนนี้ ถ้าใครมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีนี้ก็ดูได้หรือว่าถ้าคุณจะดูแบบไทยก็ได้ จะดูแบบตะวันตกก็ได้เพราะอะไร เพราะคือดวงโดยรวมๆมันก็สามารถดูได้หมดนะจ๊ะ ดวงนี้อาจจะไม่ใช่ของคุณ อย่าเอาการตัดสินใจนั้น ดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรกับชีวิตของคุณทั้งนั้นนะจ๊ะ โอเคไหม ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงก็ได้ ดูไว้ขำๆ ดูเพราะไม่มีอะไรดูได้ทั้งนั้น ได้ทั้งนั้นนะจ๊ะ โอ้ ไพ่ดีนะน้ำจ๋า ไพ่ดีนะ อ่ะ มา16 ถึง 31 ตุลาคมไพ่ใบแรกเป็น9เหรียญนะโอเคเลยโสดสวยรวยมากรวยแพง คุณอาจจะรู้สึกถึงการเห็นคุณค่าในตัวเองมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าเราจะทำอะไร เราย่อมมีคุณค่าในตัวเองนะจ๊ะไพ่ของการงานเรามาดูเรื่องของการงานก่อนนะงานแล้วก็เงินแล้วก็ความรักไพ่ของการงานในช่วงนี้งานดีนะจ๊ะเงินสะพัดทีเดียว เงินเข้าเยอะทีเดียว ถ้าคนที่ทำงานประจำหรือทำงานรับราชการ ก็ถือว่ามันมีความมั่นคงอยู่ระดับหนึ่งทีเดียวนะคะ แต่ตอนนี้คุณวาดหวังอะไรไว้เนี่ย <coughs> อยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลยจ๊ะ งานเยอะเงินเยอะหรือเปล่าล่ะ งานเยอะเงินเยอะไหม <laughs> ค่าตอบแทนก็ได้อยู่นะ บางคนงานเยอะงานหนักงานเหนื่อยงานยุ่ง แต่เงินไม่เยอะตามใช่ไหม การงานของคุณในช่วงนี้9เหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของคนที่ทำงานได้อย่างรุ่ร่วง เรียกว่ามีคนนับหน้าถือตา มีคนยกย่อง มีแรงสนับสนุนจากหลายหลายฝ่ายหรือไม่คนก็เริ่มรู้สึกว่าเราเก่งเนาะอะไรอย่างเงี้ยมองถึงการทำงานที่คนเริ่มเห็นศักยภาพแห่งการทำงานก็ได้เขาอาจจะเห็นว่าเราเก่งช่วงนี้เหมือนทำงานแล้วเข้าตาเขาเรียกเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะจ๊ะ บางทีทำงานมาที่เหนื่อยมาทั้งชีวิตเหนื่อยมาตลอดเนี่ย เราก็รู้สึกว่ามาเราไม่เจ้านายไม่เห็นคุณค่าเจ้านายไม่ให้ความสำคัญ ตอนนี้คุณอาจจะมองการไกลยิ่งขึ้น ช่วงนี้จะลงทุนอะไรก็จะได้รับผลตอบแทนกลับคืนมาแต่อย่าลงทุนหนักนักนะ บางคนนะคะอาจจะ ธุรกิจการงานที่ทำอยู่อ่ะ มันมีดวงของการเงินที่จะเข้ามานะอาจจะมีเงินโบนัสหรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ในอนาคตมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีข่าวดีมีเงินรางวัล มีการลงทุนมีความสำเร็จ ผลดีในการตอบแทนก็ค่อนข้างจะทำให้ชีวิตคุณช่วงนี้สุขกายสบายใจหน่อยนะคะแต่ว่าให้ระวังเรื่องการจัดสรรเงินที่ผิดพลาดแล้วกันประมาณว่าได้เงินเข้ามาแล้วก็เอาไปใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายก็ให้ระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยเตือนถึงคนที่มีอำนาจเหนือกว่าค่ะอาจจะมองเห็นคุณเป็น ในลักษณะของคนที่เขามีอำนาจเหนือกว่าเราเขาใช้ความ ใช้ความบารมีของเขากดขี่ข่มเหงเราก็เป็นไปได้การเงินคุณจะมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเข้ามามีรายได้เข้ามาในหลายๆทางถ้าที่ผ่านมา มันดูเหมือนเงินมันซบเซาอ่ะช่วงนี้จะมีเงินเข้ามาไหลเข้ามาหลายทางนะคะจับธุรกิจการงานใดๆช่วงนี้เงิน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  แต่ว่าบางสิ่งนะอย่าเพิ่งลงทุนอะไรที่มากเกินไปนักนะคะเพราะว่ามันมี9มันมีไพ่ของ9ถ้วยเข้ามา7ถ้วยเข้ามามันเป็นความรู้สึกว่าบางทีเราเห็นคนอื่นเขาลงทุนแล้วก็ได้เงินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็รีบลงทุนไปเยอะๆไม่เอาแบบนั้นไม่เอาแบบนั้น เอาแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ช่วงนี้เฮงอยู่แต่ไม่ใช่เฮงปั๊บแล้วรีบอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หรือช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะมีแรงสนับสนุนหรือเงินทุนเข้ามามีคนมาร่วมหุ้นร่วมทุนหรือให้ทุนทำนู่นทำนั่นทำนี่โอกาสดีๆกำลังจะเข้ามาเช่นเดียวกัน นะคะที่ผ่านมาเนี่ยรอบข้างมีเดอะซันมาแล้วแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แต่คุณยังคิดเหมือนคุณผิดหวังกับอะไรบางสิ่งบางอย่างมาเหมือนกันนะอาจจะตำแหน่งที่อาจจะสมมติย้ายได้ตำแหน่งแต่คิดว่าได้2ขั้นอาจจะได้ขั้นเดียวอย่างนี้ก็ได้นะคะรู้สึกถึงความไม่เป็นธรรมรู้สึกถึงงานที่ทำแบบรู้สึกผิดหวังอ่ะมีความรู้สึกผิดหวังเหมือน มันคาดการไปมากกว่านั้นน่ะนะมันคาดการไปว่าต้องได้เท่านั้นเท่านี้แต่มันได้ไม่เท่านั้นน่ะแต่มันได้ไหมมันได้ไงมันได้ นะคะข่าวดีกำลังจะมาถึงไพ่ Wheel of Fortune มันไพ่ใบจบซึ่ง ไพ่ Wheel of Fortune เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยดวงเปิดชีวิตเปิดการงานเปิดโชคลาภเปิด นะรอแค่จังหวะรอแค่เวลาอย่าใจร้อนนะจ๊ะจังหวะชีวิตมีขึ้นมีลงไม่แน่ไม่นอนคนที่ดีอยู่แล้วเนี่ยก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปสถานการณ์ของคุณน่ะถ้ามันไม่ดีมันก็จะมีโอกาสของการฟื้นตัวดีขึ้นหรือว่าตอนนี้มีความรู้สึกว่ากำลังมีความสุข กำลังมีความสุขเป็นจังหวะขาขึ้นมีทั้งข่าวดีมีทั้งความเสี่ยงมีทั้งขาลงก็มีทั้งหมดนั่นแหละนะช่วงนี้แต่ว่า ข่าวดีมันจะมีมากกว่าบางคนโอกาสของการได้เพิ่มเงินเดือนมีนะ หรือว่าถ้าคุณทำกำไรเรื่องของค้าขายหรือถ้าคุณทำธุรกิจกับครอบครัวญาติสนิทมิตรสหายก็จะมีเรื่องน่ายินดีมีข่าวดีชีวิตหมุนไปในทิศทางที่ดีขึ้นจากสถานการณ์ที่แย่ลงลักษณะแบบนั้นแต่ว่าคำเตือนสักนิดหนึ่งเงินมีเข้ามีออกยังไม่ได้มั่นคงขนาดว่าจะแบบว่าโอ้แบบ จะแบบว่ามีเงินเหลือเฟืออะไรอย่างนี้ยังไม่ถึงขนาดนั้นยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่มันจะมีข่าวดีมาจะมีรายได้หลายช่องทางแค่นั้นเองแล้วก็ถ้าจะลงทุนอะไรแล้วแต่ศึกษานะคะศึกษาให้ถี่ถ้วนก่อนนะ เพราะว่าบางทีเราฟังแต่คนอื่นพูดแล้วเราไม่รู้ว่าเขาทำยังไงมาพูดมาเขาเรียกว่ามาขายฝันนะทำธุรกิจนี้สิแล้วมันจะได้ตังค์มันจะรวยลงทุน100,000ได้300,000 500,000ธุรกิจแบบนั้นไม่มีอะค่ะนอกจากเป็นเทาๆนะคะให้ระวังไว้ไม่ใช่ว่าฟังเขาพูดแล้วเราก็คล้อยตามอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรต้องทำด้วยตัวเองนะคะ ในด้านของความรักในใจมีจัสติกระวังในเรื่องของการขึ้นลงขึ้นศาลขึ้นโรงพักหรือว่าอาจจะมีการเซ็นสัญญาการลงนามการเซ็นสัญญาเอกสารคดีความขึ้นลงขึ้นศาลขึ้นโรงพักถ้ามีคดีความก็จะได้รับชัยชนะนั่นแหละถ้าคุณไปฟ้องร้องใครเขาก็มีโอกาสได้ความเป็นธรรมกลับคืนมานะจ๊ะไพ่ดูดีทีเดียวแต่ว่าที่ผ่านมามันเป็น10 ดาบที่ผ่านมา มันผิดหวังมันช้ำใจมันเสียใจมันทุกข์มันเครียดมีแต่เรื่องไม่ดีไม่ดีมันอาจจะหมดไปแล้วเรื่องไม่ดีแต่มันจะมีไพ่ใบหนึ่งที่เป็น The Death อยู่ตรงนี้ ไพ่ของสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องคนที่คุณไปเกี่ยวข้องด้วยหรือเราไปคาดหวังกับคนที่เข้ามาในชีวิตหรือไปคาดหวังกับเจ้านายว่าเจ้านายจะดีกับเราหรือคนคนนี้จะเป็นแบบนั้นแบบนั้นแบบนี้นี่ที่เราไปคาดหวังเขาอ่ะเขาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังก็ได้ นะให้ระวังความเสียใจความผิดหวังกับคนกับเจ้านายอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันอ่ะมากันที่ความรักโสดสวยระรวยไปก่อนค่ะความรักอย่าเพิ่งไปยุ่งเลยมองถึงความสัมพันธ์ที่คนที่เข้ามาในช่วงนี้นะ บางคนอาจจะเพิ่งจบจากคนรักเก่ามาก็ได้นะเพิ่งเลิกลาเพิ่งหย่าร้างเพิ่งจบมาหมาดๆอาจจะมีคนเข้ามาแต่ยังอาจจะเป็นทหารตำรวจราชการก็ได้คนในเครื่องแบบนะ อาจจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านคนที่รักษากฎหมายอย่างนี้ก็ได้ ความรักยังคงเป็นแบบรักเขาชอบใครก็ยังคงเป็นความรักที่ยังจับต้องไม่ได้นะระวังพวกที่มาขายฝันว่าแบบโอ้ยจะเลี้ยงดูเราจะเปย์เราถ้าเราอยู่กับเขาถ้าเราเลือกเขาอะไรเงี้ยพวกขายฝันมีเยอะ ยืนอยู่กับความเป็นจริงเขาพูดได้เขาทำได้ไหมแล้วสิ่งที่คบกัน มันดีต่อกันแค่ไหนเอายึดหลักแห่งความเป็นจริงยึดหลักไม่เอาความฝันไม่เอาคำพูดลมๆแรงๆเอาสิ่งที่จับต้องได้เป็นสำคัญในความรักนะเพราะว่าบางทีบางคนเขามาหลอกลวงเราเขามาแบบมาอ่อยมาแอลเรามาสรรเสริญเรามาปากหวานใส่เราเราก็คล้อยตามอย่างนี้ไม่เอาแบบนั้นนะจ๊ะโอเคไหม ความรักเนี่ยที่ผ่านมาที่อะไรที่มันจบไปแล้วก็ถือว่าเป็น คนคนนั้นเขาเรากับเขาทำบุญกันมาแค่นี้หมดบุญหมดวาสนากันแค่นี้แล้วกันอะไรอย่างนี้นะจ๊ะโอเคป่ะอ่ะมาที่คนโสดจะมีใครเข้ามาไหมคนโสดยังคงเงียบเหงามีเด็กเข้ามามีคนมาขอโอกาสอาจจะเป็นคนเก่าๆที่เราทะเลาะกันเป็นคนเก่าเห็นป่ะคนเก่าชัดเจนมากอาจจะเป็นคนเก่าๆหรือคนที่เขาไม่ได้โสดจริงๆอาจจะเป็นคนที่มีสถานะที่แตกต่างหรือว่าต่างชาติต่างภาษาได้ค่ะ มีโอกาสของคนที่จะเข้ามาหยิบยื่นไมตรีหยิบยื่นโอกาสคนเก่าได้คนใหม่ได้คนมีเจ้าของได้เช่นเดียวกันระวังคนมีเจ้าของมาชอบ นะจ๊ะก็ระวังไว้คนมีเจ้าของ คนที่เราเคยแยกทางออกมาคนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นราศีตุล ราศีตุล ราศีสิงห์ ราศีพิจิกก็ได้ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกก็ได้ ก็มีหลายคนเหมือนกันนะระวังหน่อยแล้วกัน รักสถานะไม่ชัดเจนอาจจะชัดเจนขึ้นไหมสถานะไม่ชัดเจนเป็นได้แค่การระยานมิตรมีความขัดแย้งในความคิดตัวตนเขามีครอบครัวแล้วมีลูกสองคนเปล่า เขามีครอบครัวแล้วมีลูกสองคนเขามาขอโอกาสเราเขาอยากเป็นเพื่อนกับเราเขาอยากเป็นมิตรไมตรีกับเราอย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อนะเพราะว่ามันมีเจ็ดดาบพวกที่ชอบแทงข้างหลังพวกที่ชอบพูดอย่างใจอย่าง อาจจะแบบโปรไฟล์ดีๆมาฉันจะเลิกกับแฟนฉันจะให้สถานะเธอตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันไปก่อนนู่นนั่นนี่อย่าไปเชื่อโอเคไหมอ่ะ รักซ้อนรักสามเศร้าล่ะ ถ้าใครอยู่ในรักซ้อนรักสามเศร้าสถานการณ์รักนี้จะเป็นอย่างไรตัดทิ้งค่ะตัดทิ้งมันเศร้าไปเศร้ามาใช่เราเป็นคนรักในความลับอ่ะมีสุขปะล่ะมันไม่สุขหรอก The Lover เห็นไหมมี The Lover มาด้วยเรารักกันอาจารย์เรารักกันเรารักเขาเขารักเราแต่เราต่างมีเจ้าของงี้เปล่าไม่ได้นะไม่ได้นะ และเป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับหรือว่าอย่างไรเสียในความสัมพันธ์เนี้ยเขาก็ไม่ได้เลือกเรา เขาอาจจะไม่ได้เห็นเราเขาบอกเขารักเราอ่ะถ้ารักเราจริงๆทำไมไม่เลือกเราอ่ะถ้ารักเราจริงๆทำไมต้องมีเงื่อนไขรักบางสิ่งบางอย่างอ่ะถ้าเขาบอกว่าเขารักเขาก็รักแหละถามว่าเขารักไหมเขารักแต่รักแบบไหนอ่ะรักที่เขาไม่เลือกและไม่สามารถเลือกได้ก็ระมัดระวังไว้ให้ดีๆนะจ๊ะโอเคไหมอ่ะ ทุกๆสถานะไปดูกันว่าคนที่คุณรักเขาคิดอย่างไรกับคุณนะตอนนี้ คนที่คุณรักเนี่ยเขาคิดยังไงกับคุณไปดูกัน ทุกๆสถานะเลย เขาจริงจังกับเราไหมเขาจริงใจกับเราไหมเขาต้องการเราจริงๆไหมเขารักเราจริงๆไหม เขาคิดยังไงกับเรา The Tower เลยนะ โอ้ยมีอะไรเกิดขึ้นแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัว Judgment ปลดปล่อยกันไปแล้วเหรอจ๊ะ นี่ไงไพ่ของคนที่เขาไม่มีสถานะให้เราค่ะ ไพ่ของการเปย์ไพ่ของความรักที่อยากจะได้กันละกัน อยากจะมีความสัมพันธ์แบบนี้ไปยื่นยาว แต่ไม่ให้สถานะ มันมีเขาคิดยังไงอ่ะเขาคิดว่าคบไปแบบนี้แหละ ไปแบบเรื่อยๆ ไปแบบช้าๆ ไปแบบไม่ต้องมีสถานะ ไปแบบช่วยเหลือเกื้อกูลกัน คุณเปย์เขาไหมอ่ะ คุณ support เขาไหม support งาน support เงิน support ใจเขาหรือเปล่า ถ้าคุณ support ก็อาจจะหมายถึงความสัมพันธ์นี้มันมีเงื่อนไข มันมีสิ่งตอบแทนที่ไม่ใช่ความรักอย่างเดียว เขารักคุณไหมได้ 5 เหรียญเขารักคุณไหมเหรอ รักกันเหรอ มันมีเรื่องของการทำงานน่ะ คนที่ดิวด้วยเป็นคนที่ทำงานไหม เจ้านายลูกน้อง เขารักเราไหมเหรอ ไม่เหรอ ถ้ารักมาก ทำไมมันมองถึงความเสียใจ มองถึงใครบางคนที่อยู่ในที่นี้อยู่อย่างความยากลำบาก อยู่เหมือนต้องอยู่ อยู่เหมือนต้องทน อยู่เหมือนไม่มีความสุข อยู่แบบไหนนอ ความรักแบบไหนที่ทำให้คนรักของตัวเองเสียใจมากขนาดนี้ มีเขาแต่เราต้องทน มีเขาแต่เราต้องปรับตัว มีเขาแต่เราต้องทุกข์ มีเขาแต่เขา เราวิ่งตามความรักอยู่เหรอ วิ่งตามความรักอยู่ไหม คุณกำลังวิ่งตามความรักกับใครสักคนที่เขารักคุณไม่มากพอก็ได้นะจ๊ะ เขาวางแผนอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ไว้ไหม แผนของเขา เขาบอกว่าเขาจะหย่า <laughs> แผนของเขาคือแค่ความฝันค่ะ ใช่เขาอยากจะเป็นโสดแล้ว แต่มันเป็นไปบ่ได้ใช่ ความช่วยเหลือเกื้อกูลนั่นไงคนฉลาด เขาอาจจะใช้คำพูดในการหลอกล่อล่อหลอก ให้เรารักให้เราฝันให้เราหลงไหลได้ปลื้ม ระวังไว้นะจ๊ะ แผนของเขาคือมีเราแล้วมีใครคนอื่นอีกด้วย จะเป็นความจำเป็น จะเป็นความจำยอม จะเป็นความรู้สึกรัก จะเป็นความรู้สึกหลอกก็ตามนะจ๊ะ ระวังให้ดี อ่ะ เขาต้องการอะไรกับคุณ เขาต้องการอะไร เขาอยากจะได้เราไว้เป็นครอบครัว หรือเปล่า เขารู้ว่าเขาอยากได้อะไรจากเราเหรอ เขาอยากมีเรา เขาดูพราวนะ เขาดูพราวในตัวเองเวลามีเราแล้วก็มีคนที่บ้านเขาหรือมีเรา 2-3 คนทำแล้วเขารู้สึกมั่นใจมั่นหน้า เขาเป็นคนมั่นหน้ามั่นโหนกมากอ่ะ เขามีความลับต่อเรานะ แล้วเขาก็ไม่ได้จริงใจกับเราขนาดนั้น ถ้าให้เขาเลือกเขาก็เลือกครอบครัวเขานะ ถ้าเขามีครอบครัว ยังไงเสียเขาก็เลือกครอบครัว ถ้าเป็นรักนี้เป็นความลับก็ระวังความลับจะถูกเปิดเผย อาจจะไปล่วงรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างและทำให้ความสัมพันธ์แย่ลงก็ได้นะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะ เดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคุณนี้คะ ตัดสินใจค่ะ ความคิดที่จะต้องตัดสินใจ หรือว่าใจแข็งกับบางสิ่งบางอย่าง เหมือนเราเฝ้ารอกับสถานการณ์ รอความตึงเครียดกับสถานการณ์มานาน บางคนอยากจะตัดใจ บางคนบล็อกเฟซบล็อกไลน์บล็อกใจ แต่ก็ยังคิดถึง แล้วก็ยังตัดไม่ขาดค่ะ จริงๆนะ ใช่ ปากแข็งไปงั้นแหละ แบบเรารู้ทุกอย่างอะรู้ทุกอย่างในสิ่งที่เขาก็ทำรู้เล่ห์เหลี่ยมทันเขา รู้ว่าเขามาหลอกเรา รู้ว่าเขาทำมาแบบเนี้ยทำมาหลายครั้งแล้ว รู้ว่าเขาไม่จริงใจ แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้เลย เหมือนจะใจแข็งที่จะออกไปแต่ออกไปไม่ได้ ระวังความคิด การที่เราจะเลิกกับคนที่เรารัก มันค่อนข้างยากนะ มันเป็นความรู้สึกว่าถ้าเรารักใครสักคนแต่เราอยากจะจบ เพราะเราไม่ได้มีตัวตนตรงนั้น มันก็ค่อนข้างเจ็บปวดนะ ประมาณนี้นะจ๊ะอ่ะขอไพ่แนะนำให้กับความรักของคุณในเดือนนี้ค่ะ ไพ่แนะนำจะบอกอะไรกับคุณคะน้ำ โอ้ พร้อมบวกเลยนะไพ่แนะนำบอกว่าโอเค ถ้าความคิดของเราความเห็นของเราไม่ตรงกัน เราก็คุยกันเรื่องของ ชีวิตความรักไม่ได้ เราคุยกันเรื่องงาน เราปรึกษาหารืออะไรกันได้บ้าง ความสัมพันธ์อะไรเนี่ยเดี๋ยวจบ มีคนบางคนกำลังคิดถึงการจบค่ะ คือถ้ามันไม่ฉันไม่มีตัวตน ถ้าฉันคิดอย่างนี้แล้วเธอว่าฉันอย่างนี้ ถ้าฉันต้องการอย่างนี้แล้วเธอไม่ให้อะไรเงี้ย มีโอกาสที่ใครบางคนจะเดินออกไปจากความสัมพันธ์ แต่จบแล้วหรือยังยังหรอก ดูไพ่แล้ววนเวียน ดูไพ่มันจบ มันเกิดแค่ความรู้สึกที่กดดันมาก อีกฝ่ายนึงถูกกดดันจนเกินเหตุ กดดันจนเกินไป กดดันจนไม่อยากอยู่ตรงนั้นแล้ว มันเป็นความกดดันเพื่อเรียกร้องให้อีกฝ่ายหนึ่งหรือเพื่อขอความเป็นธรรมจากอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่า มันก็เลยมองว่าความรักเนี้ยมันแค่แบบว่าเราอาจจะเรียกร้องให้เขาทำอะไรเพื่อเราแสดงออกอะไรเพื่อเรา หรือเราก็อยากรู้ว่าเขาง้อเราไหมเขาง้อเราไหม ถ้าเขาง้อเราแสดงว่าเรายังมีค่าอยู่เหรอ ถ้า เราอยากจะรู้ว่าเราทำอย่างนี้เขาจะทำอย่างไรหรือเปล่า บางทีคุณอาจจะทดสอบใจของเขาก็ได้นะ เป็นการทดสอบใจ เป็นการวัดใจว่าเรายังมีกันและกันได้ไหม เรายังเป็นความรู้สึกที่ดีได้ไหมประมาณนี้นะจ๊ะ ระวังในเรื่องของญาติผู้ใหญ่ที่เจ็บป่วยคนในบ้าน คนที่ เป็นญาติห่างๆอาจจะได้ข่าวร้ายกับ ข่าวไม่ดีจากทางไกล นะจ๊ะ สิ่งที่คุณควรระวัง ญาติพี่น้อง คนแก่คนเฒ่า ใครไม่สบายก็รีบพาไปหาหมอซะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาใต้คลิปมีไลน์นะคะ โอเคไหม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ